Chun-sa เปิดประตูห้องนอนป่ะลูก
สวัสดีนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในคลิปเหมียวกับม๊าว แล้วมีน้องหมาเพิ่มมาอีกหนึ่ง เฮ้ยแล้วมีน้องเงา น้องแงวเฮ้ยถูกแล้วเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแมว แมวแมว ซึ่งเมื่อวานนะผมก็ไปซื้อ
ข้าวข้าวเหลือเยอะปะ
โอ้โหถุงโห
น้องเงามานะมาจากมินิโซะ
ถุงเต็ม
กับตัวนี้
ถ้าป้าไม่อิ่มป้าตักได้เลยกินไข่หมดได้เลย
ตัวเนี้ยก็ซื้อมาจากมินิโซะเหมือนกันตัวเนี้ยก็ซื้อมา ตัวนี้หน้ามันเหมือนกันมาก
แต่ไม่หิวเมื่อเช้า
ถ้าลืมตาถ้ามันเป็นแบบว่าแมวลืมตาคงจะหน้าเหมือนเหมียวมากกว่า
เขาเพิ่งกินข้าวไป ตอนลูกหลับอ่ะ
แล้วสีสลับกันอ่ะ
บ่ายไหมบ่ายสองบ่ายสาม
ถ้าจะเหมือน แล้วผมก็มากับน้องมีสาวกุ้งสีแล้วก็
แล้วแล้วแล้วนี่เขา
น้องชมพู่ชานมนะครับ
ครูก็ส่งหนังสือมาแล้ว
แล้ว
ส่งแล้วนะโอเค
ผมก็จะมาทำกิจกรรมที่ชื่อว่า
ไม่เอาไม่แกไม่เล่น
เกมที่เราจะมีแบบว่า
กรุงศรี
แบ่งกลุ่มกันนอนนะครับแบ่งกลุ่มว่าเราจะมานอนตรงไหนกันนะครับ
มัธยวีหนังสือ นามสกุล
กลุ่มแรกนะครับ น้องเหมียว น้องเงี้ยวนะครับ
ไม่งั้นก็ไม่รู้ชื่อจริงกันเลยนะ
เหมียวเงี้ยว มีสาวกรุงศรีแล้วก็น้องหมีตีดีสองตัวนี้นะครับ ตีตีดีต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 ีดีนะครับ
บู
แล้ว
อบู
เนี่ยนะครับ
แม่
เป็นทีมที่เรานี่เป็นก็คือหนึ่งทีม
อาบูโล
นะครับ
เออไหนไหนไหนอาบูมีของเล่นไม่ใช่เหรอถุงสอบแสบ
นอนตรงนี้ มีสาวกรุงศรีนะครับนอนตรงเสื้อผ้าสารมัดนึกที่ผมจะให้ ดูนะครับ
นี่ไงอาบูถุงสอบแสบ
ยังไงครับยังไงครับ
เออ
นี่คือ เตียงนอนสารพัดนึกนะครับของ
ถุงสอบแสบของอาบู
ของน้องของน้อง ทั้งสองตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วอันนี้เป็นของน้องพุทธานะครับจริง
หกแปดเก้าหนึ่งศูนย์
อันนี้ก็ ก็แยกกลุ่มกันนอน ส่วนตัวนี้ก็คือนอนบนเสื่อเหมือนกัน
หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองเก้า หกแปดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองเก้า
ส่วนเหมียวกับเมาส์ เหมียวกับเมาส์ก็นอนบนเสื่อเหมียวกับเมาส์เอ้ยเหมียวกับเมาส์ก็นอนบน
เก้าหนึ่งศูนย์
ส่วนเสื่อ เสื่อที่ผมกล่าวถึงก็คือผมจะให้เป็น
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เจ้าเตียงนอนสารพัดนี้แล้วกันนะครับ
สองเก้าหนึ่ง
ผมจะใช้เวลานะครับ ใช้เวลาขยับนะครับท่านผู้ชม หงายเงือบแปบ อย่างนี้ผมให้ ให้นอนแบบว่า บนเสื่อ แล้วกันนะครับ เสื่อหมายถึงเตียงนอนสารพัดนะครับ แล้วส่วนเหมียวกับม้าวนะจะนอนตรงไหนดี นะครับ แล้วตัวนี้นะครับมอนสเตอร์ ก็นอนตรงนี้ได้นอนข้างน้องชานมนะครับ เท่านี้นะครับม้าวนะครับน้องม้าวของเราจะมานอนตรงนี้นะครับ นะ ก็เหมียวด้วยนะครับ
รถ รถครู
เหมียวก็คือ
รถครูเขาก็เอี่ยมนะ
อยู่ทีมนี้ ครับแล้วส่วนแง้วก็คือได้มานอนตรงนี้แทนเหมียวเพราะว่า
ตอนแรกอะเขาขับรถมือสองแล้วน้องสาวเขาว่ามีเซนส์เขาเห็น
ตอนเนี้ยแม่บอกว่าเป็นแมวกวัก หน้าเหมือนแมวกวักนะครับ
เขาก็เลยขายแล้วก็ไม่กล้า
ดูหน้าเหมือนแมวกวักไหมครับ
ใช้รถมือสองเพราะว่าเอาไปจอดที่บ้านปุ๊บน้องไม่กล้าออกจากบ้าน
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ลืมคอมเมนต์ไว้ในลิงก์แต่หน้าคงจะมัน มันคงจะไม่เหมือนละครับ นี่นี่ไงอันนี้ก็คือการ
อ๋อนี่ใหม่เลยอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นฐานนอน
อะไรนะป้า
นี่ใหม่เลยอ่ะ
แล้ว สรุป ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นฐานนอนของน้องตุ๊กตา
น่าจะน่าจะ
ทุกตัวนะครับ
แกบอกว่าแฟนแกติดช่องส่องผีมาหนึ่งเดือนละ
แล้วผมก็จะมา เสนอเกมอะไรกัน
ติดแล้วก็มาเล่าให้ฟัง แกแกไม่เห็นแกก็เลยไม่เชื่อ
เกมต่อสู้ เกมต่อสู้เนี่ยผมจะแบบว่ามวยแมวอะ
แกบอกมันเป็นยังไงอ่ะคุณแม่
แล้วเดี๋ยวผมจะลองเล่นใน
บอกมันก็ไม่ใช่รายการล่าท้าผีอะไรแบบนั้นนะคะ
ในคลิปลิงก์ ลิงก์หน้า
มันเป็นรายการที่แบบ
เนี่ยนะคะ เนี่ยนะครับแล้วผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ให้เรารู้ว่าเออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
กลัวไปทำบาปอะไรอย่างเงี้ย
ให้ทะลุเกิน
ก็ให้ chun-sa ดูแค่นั้นแหละไม่ต้องแจกจากนอกตำรา
หนึ่งพันนะครับหรือหนึ่ง หนึ่งพันขึ้นไปนะครับ ก็คือแบบว่าห้ามหนึ่งพัน
หมู
แล้วต้องมีคนมากด
เขาไม่กล้าให้สี
ตามเพิ่ม
นั่นมาเพราะว่า
แล้วต้อง
มามีบอกว่าเป็นผู้ชาย
ติดตามให้ถึง คือว่า
เห็นเห็นเต้ยเขาซื้อเขาซื้อแบบนี้ให้ลูกไง
ให้ถึงระดับน้อยสุด หนึ่งหมื่นหนึ่ง
อืม
แล้วมันมีเรื่องผีก็เลยเออไปหาซื้อ
หนึ่งหมื่นคนนะครับ แล้วผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถึงจะใจดี
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อ เพื่อได้เป็นครอบ
ห้าชิ้นร้อยเก้าเก้าห้าชิ้นสองร้อย
ครอบครัวน้องตุ๊กตาด้วยนะครับ
หมายความว่าชิ้นกี่บาท